สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่มาเที่ยวอยุธยานะครับผมแล้วเที่ยวตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับผมไม่รู้ว่าเย็นจะไปเที่ยวไหนต่อ แนะนำที่นี่เลย ตลาดบางเอียน หรือที่เขาเรียกติดปากว่าตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์นะครับวันนี้นะครับเราได้เดินหลายร้านมากนะครับจนไปสะดุดตาร้านหนึ่งนะครับผมเป็นร้านขายคอหมูย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปรุงนะครับผมหรือการหั่นหมูคอหมูย่างนะครับผมคนมุงเต็มเลยนะครับ ขายดีมากร้านนี้นะครับผมทางร้านเขาจะขายหมูเป็นขีดนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับผมและยังสามารถนะครับให้ทางร้านนะครับปรุงเป็นน้ำตกหมูให้ด้วย ซึ่งตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์นะครับผมเป็นตลาดเก่าแก่นะครับแหล่งรวมของกินมื้อเย็นของชาวอยุธยา ซึ่งตลาดนะครับจะตั้งอยู่ริมถนนบางเอียนนะครับตรงข้ามองค์การโทรศัพท์ ด้วยความยาว 2 ฝั่งนะครับผมประมาณ 100 เมตรกันเลย มีของกินให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกซื้อมากมายนะครับทั้งอาหารคาวขนมหวานเครื่องดื่มนะครับนอกจากนี้ยังมีขายของใช้นะครับเสื้อผ้าของแฟชั่นนะครับมือหนึ่งมือสองครับและของที่ระลึกอีกด้วย ตลาดจะเปิดช่วงเย็นๆนะครับราว4โมงเย็นนะครับผมขายกันจนถึงประมาณ3ทุ่มเลยนะครับผมนอกจากชาวอยุธยานะครับจะมาจับจ่ายซื้อของแล้วนะครับผมหน้าตลาดองค์การนะครับยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมต่างประเทศนะครับมาชิมช็อปอาหารที่นี่อีกด้วย